ก็อาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะครับในช่วงนี้เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยพักเบรกให้กับทีมชาติ แต่วันนี้มีรายการ อี เอฟ แอล Trophy ก็จะหยิบยกรายการนี้มาฝากพี่ๆทุกคนแล้วกัน คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเชลแนมพบกับเรดดิ้ง ในเรื่องของฟอร์มในรายการนี้ทางฝั่งของเชลแนมเองนัดที่แล้วเจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ เอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเรดดิ้งเองนัดที่แล้วเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เอาชนะทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่ง ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของเรดดิ้งจะดีกว่า ฟอร์มในรายการนี้เล่นได้น่าประทับใจมากๆเลย เชลแนมเองถึงแม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะมาได้ก็จริง แต่กว่าจะชนะได้นะครับ ก็เล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่เรดดิ้งจะดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างมิลตันคีนพบกับอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด ฟอร์มในรายการนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเองนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยเจอกับโคเชสเตอร์แพ้ให้กับโคเชสเตอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด นัดที่แล้วเจอกับเลตันโอเรียนนะครับ เอาชนะเลตันโอเรียนมาได้สองประตูต่อหนึ่ง ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดี มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด จะดีกว่า เด็กใหม่ไฟกำลังร้อนแรงและชุดนี้เนี่ยเล่นกันแบบกัดไม่ปล่อยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อาร์เซนอลได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างชูเบอรี่พบกับเบอร์มิงแฮมนะครับ ฟอร์มในรายการนี้เนี่ยทางฝั่งของเจ้าบ้านนัดที่แล้วเจอกับฟูแล่ม ยู ยี่สิบเอ็ด แพ้ให้กับฟูแล่ม ยู ยี่สิบเอ็ด ไปสองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมเองนัดที่แล้วเนี่ยเจอกับวอนซอนเสมอกับวอนซอนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยในรายการนี้ แต่มุมที่น่าสนใจเนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมจะดีกว่าในเรื่องของระบบทีมและก็ขุมกำลังนักเตะเนี่ยเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่เบอร์มิงแฮมได้เลยนะครับ แล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับ ก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ